ช่วงที่รออยู่ห้อยยูน
ครับ
แม่ลูกบ่ครับบ่
แม่เดียวเด้
เขาแม่เดียวบ่ครับอันนั้นบ่แม่นลูกเพิ่นบ่ลูกตัวนี้บ่
ลูกตัวนั้นลูก
โอ้แม่เดียวเนี่ยครับเปิดเท่าไหร่ครับแม่นี่
เปิดไว้7,500
7,500สีนวลๆนี่เนาะ
สาว7,500เด้
27,500เนาะ 27,500สีนวลนี่เนาะ สูงเท่าไหร่ครับ
130บวกอยู่
130บวก เพิ่นได้ลูกไม่ยังตัวแล้วแม่นี่
สอง
สองเนาะท้องว่างบ่ครับ
ท้องว่างท้องว่าง
แม่ลูกสองแยกลูกไปแล้วท้องว่างนะครับเด้อ อ้าวท้องว่างเด้อเอานี่ครับหน้าตาหูสั้นๆห้อยเชื่องตัวนี้
หูเด้
โอ้ยผมจับก็ได้ตัวนี้
ได้ตัว
นาเลี้ยงเด้องัวเชื่องเด้อเอาเมื่อบ้านนี่ ลูกหลานจูงไปให้ไปหน้านี่มีความผูกพันได้งัวเชื่อง ที่เลี้ยงง่ายเด้อครับเด้อโอ้
เลี้ยงง่ายบ่เป็นหยังพร้อมที่ได้ทับล่ะ
พร้อมจะได้ทับเป็นตัวที่สามเนาะ
พร้อมจะได้ทับ
โบเตะโบถีบด้วยครับเด้อถือว่าเชื่องเอาโหโห ผมรูปใส่ก็ได้ครับนี่ เอาหางยาวๆเด้อเครื่องแดงๆนี่แหละครับ
น้ำไหนกับใครอยู่เป็นตะเลี่ยง
ก็พอได้อยู่เนาะเป็นงัวเลี้ยงนะครับเด้อ เอาพี่น้อยยังได้เชื่องอีหลีครับงัวแม่นี่เด้อ เอาไปเข้าคอกเลี้ยงครับ ยาวอยู่ครับล่ำโจพอเด้อเนี่ย
พร้อมเลี้ยงแล้วล่ะว่าซ้ำเลี้ยงเงินนอกถุงดอกค้าซ้ำนี่
เท่าไหร่ก็
27,500
27,500เอาราคาเบาๆเด้อพี่น้องเด้อเชื่องกับเชื่องเป็นงัวเลี้ยงนะครับเด้อ เอาพี่น้องเอาไปเลี้ยงให้น้ำหน้านะครับให้ลูกให้หลานเลี้ยงก็ได้27,500เล็บเพิ่นดีเด้อเนาะ เอาถือว่าดีเด้อ ได้ตัวเดียวบ่หอยยุ่น
ได้ตัวเดียว
เอาเบอร์โทรเลยครับ
083
083
839
839
7420
7420เนาะหอยยูน
ครับ
จากอำเภอนามน
ครับครับ
จังหวัดกาฬสินธุ์อยู่ในอำเภอนามนเลยเนาะ
ครับ
การไปส่งซุมือนี่เด้
ก็คือเก่าเลยพ่อ
โอ้ไปส่งให้คือเก่า
ครับ
ไปส่งให้ได้ครับเด้อเอาพี่น้องโทรมาเด้อ เอาโทรมาโทรมา
หกถอนประกันเบิดพี่พ่อ
ถอนประกันเนาะ
งานหู้เป็นตะเลี่ยง
โอ้โห เป็นตะเลี่ยงเอา เชื่องให้ดีครับเพราะว่า ผู้ได้จับลูกก็ได้นี่ ถือว่าเชื่องเนาะ เชื่องนะครับเด้อ เวลาบอกว่าโอ้ หิวน้ำหิวในบ่นี่
จังว่านี่หลายพ่อ
นั่นเด้ออยู่ท่อนั่นเด้อ ที่หิวน้ำหิวในก่อนขึ้นรถไปกินน้ำมาเด้อ เอาขอบคุณหลายครับ
ครับครับครับ
เปิดจักบาทครับแม่นี่
เปิด44,000ต่อรองได้
44,000ต่อรองได้แม่ลูกเดียวบ่ หรือสอง
ลูกสองตัวครับ
โอ้แยกกันหมดแล้ว
แยกไปเบิดแล้วตั้งแต่แม่
ท้องว่างบ่ครับ
แต่ว่า ถามเขาเจ้าเขาเจ้าก็ว่ามันนะแต่ว่า ผมว่าต้องว่างรถมันง่าย
เอาตีท้องว่างเนาะเอาแม่ลูกสองนะครับท้องว่างเด้อ140ขึ้นได้บ่
งาน กายครับ
กายเนาะ140
140บวกรถ
140บวกเด้อ
45ก็อยู่หรอก
145ขึ้นหมดละ140บวกเด้อเอาต่ำๆเลยเนาะ
ครับ
ยาวเนาะครับเนาะ
น้อง
ถือว่ายาวเด้อยังสมบูรณ์เด้อแม่ลูกสองนะครับเนื้อหนังเพิ่นยังดีเด้อแข้งขาบ่มีตำหนิเนาะ
หูเหรอ บอมีแบบนี้ประกันทุกวัน
ไม่มีตำหนิประกันทกถอนเลยนะครับเด้อ
หนีมดลูกมดเลขประกัน
ประกันหมดลูกเนาะทั้งในเครื่องดำๆเด้อครับเด้อ หางยาวๆนี่แหละเครื่องดำเอาโค่นหางไงอยู่ครับ
นมตีนม
เอานมสี่หัวเนาะ เอานมสี่หัวเด้อน้ำไตเพิ่นเอาถือว่าสมบูรณ์ครับแม่นี่เด้อเอาพี่น้องเบิ่งเดี๋ยวท้ายรอบตัวให้เบิ่งหน้าตาเพิ่นครับบัดนี้หูยาวเสมอปากเนาะหอยลิ้นเนาะ
ครับเมืองหนา
หน้าสวยเด้อครับหน้าคมๆเชื่องเนาะ
โอ้ครับ ครับผม
หน้าเลี้ยงเด้อง่วงเชื่องมันตื่นกล้องผมไปสิครับ
เบิ่งเล็บไหมเนี่ยเล็บไหมเนี่ยห้ามบ่
เล็บก็สวยบ่เอาเบิ่งเด้อพี่น้องเบิ่งเอา
โอ้ห้องเบิ่งนุ่มหุ่น
เล็บ
หลังหุ่น
เล็บนม
หางจูเรียบร้อย
ลึง เล็บเอาเบิ่งคักๆเลยเนาะของหอยลิ้นนี่เนาะ
ครับ
เพราะว่าประกันตำนี้เด้ให้เบิ่งหมดเลยนะครับเด้อ
โอ้
เบิ่งบ่ได้แต่ทางในเนาะ <laughs> เอาทางในแต่เบิ่งได้สิเบิ่งให้เด้อหอยลิ้นประกันหมดครับหมดลูกประกันเลย
ครับ ลูกประกัน มดลูกออกกับประกัน
ประกันเลยนะครับเอาถือว่าสมบูรณ์แล้วเด้อ
นะคุณเบิ้ง
เอาแม่นี่เด้อยางสวยๆแข้งขาบ่มีตำหนินี่เอา
บอนี่
ถือว่าสมบูรณ์แม่นี่เด้อ 44,000เอา
ครับผม
44,000ต่อรองได้เนาะครับเนาะ
ต่อรองได้ครับ
เบอร์โทรเลยครับบ้านนี่
082
082
126
126
9123
9123 นี่นะครับเด้อหอยลิ้นจากกุดชุ่มนะครับเด้อเอาถือว่า
ครับผม
ประกันให้เอานาซื้อนาซื้อ
ประกันให้
เอานาซื้อเลยประกันทุกอย่าง
145บวก
145บวกประกันให้ประกันให้เด้อ
ไล่แลนก็ได้
ประกันทั้งนอกประกันทั้งในให้ไล่แลนก็ได้เอา
ไปแลน
ชึบนี่ครับเอาถือว่าคล่องแคล่วเด้อ44,000ครับต่อรองได้เบอร์อยู่ใต้คลิปนะครับเด้อเอาตัวเดียวนี่บ่ครับแม่นบ่ตัวนี้
โรงแรมครับ
โอ้ตัวเดียวเนาะ อ่ะขอบคุณหลายครับ
ครับ
ครับโอ้นี่ครับกินยาเก่งเด้อนี่เด้ออันนี้ยาอยู่สนามงัว บ่ต้องห่วงเด้อพี่น้องเลี้ยงนี่บ่ต้องห่วงเด้อของหอยเลี้ยงนี่กินยาเก่งครับ
ยาชีก็กิน หิวบ่
เลี้ยงง่ายเลี้ยงง่าย
หิวบ่ยาเป็นชีมันก็กิน
เอาบ่ โอ้ถือว่า
ไอ้หัวบ่หิวมันก็กิน
เลี้ยงง่ายเลี้ยงง่ายเอา นาเลี้ยงนาเลี้ยงเอานี่กำลังกินยาอยู่เด้อ เอาไทยพี่น้องเบิ่งงัวกินยา
ไปผม 40,000นะขายบ่ได้
เพิ่นให้แล้ว40,000โอ้ขายบ่ได้เนาะ44,000เอาเพิ่มขึ้นมาเด้อเอานี่ การกินหญ้าของวัวของ
เบิ้งนี่ยากีกระจีนมีบ่ครับมาเบิ้ง
เอานี่ทายให้เบิ่งก็คักเลยบ่นี่เอา ช่วงรอพ่อใหญ่กาขายงัวเอาทายการกินหญ้า
เบิ้งเลยพุ่นยาจีครับมันกิน มีบ่งัวทั้งโตบ่กิน
บ่กินได้เนาะ
ครับพุ่น
นี่ครับ
พุ่น เกี่ยวเงาเนาะลูกสองโต
เอา โอ้ลูกสองเอาถือว่า
สามในท้อง
กินหญ้าเก่งเลี้ยงง่ายเลี้ยงง่าย
พุ่นอ่ะ
เอางัวเลี้ยงเด้อพี่น้องเด้อเอาไปตัวที่3ได้เด้อพร้อมจะผสมแล้วเนาะ เอา44,000เอาเบอร์ใต้คลิปนี่ละเด้อของหอยลิ้นนี่ละเอา
กินยาดี
กินยาดี
เวลา
ตัวไหนแม่ลูก
เปิดไปหาที่หา
หาที่หาเนาะลูกไส้เด้อครับเด้อเป็นลูกที่สองเนาะ
ลูกที่สอง
หาที่หาท้องว่างเนาะ
ว่าง
150ได้ว่าความสูง
ได้ครับได้
ได้เนาะ แม่โบนนี่เนาะ บ่
งานครับ
55บ่มีตำหนิอย่างเนาะ
บ่มีตำหนิหยัง
ไม่มีตำหนิอะไรเลย แม่โบนด้วยครับเด้อความหูดำๆนี่แหละ ลูกไส้เอาแม่ลูกนี่แหละครับหาที่หาเด้อ คอดำแข้งดำ เอาที่ว่าเป็นแม่ที่ให้ลูกดีแล้วครับแม่ลูกสองเลยครับเด้อ แม่ลูกสองนี่เป็นลูกไส้มันสีแดงนะครับนี่
ป้ายสีแดง
โค้งตัวบ่ลูกไส้เพิ่นนี่ เอา55,000เนาะ
ครับผม
แม่ได้อีกครับอันนี้ แม่นี่บ่
แม่นั่นก็ขายและล่ะ
แม่นี่เลย
แม่นี่ก็60,000
60,000ถ้วน
60,000ส่วน
แม่ลูกเพิ่นบ่นี่
แม่นครับ
โอ้ อันนี้เป็นลูกไส้คือกัน
ลูกขึ้นบัก สะโพก
เป็นลูกไส้คือกัน
เทศ
ลูกไส้ KF68 บ่ KF68 หรือ31
31ครับ 31
โอ KF31 นะครับเด้อ KF31 นี่เป็นลูกสองเพิ่นโอ้มันลูกแรกบ่
ตัวที่แรกเลยนี่ตัวที่แรกเลย ลูกแรกเลย
ลูก KF31 เป็นลูกไส้เด้อครับเด้อนี่แม่เพิ่นเด้อนี่เด้อ60,000เนาะ
ครับ
อันนี้ก็สูง150ขึ้นคือกัน
150คือกัน
นี่ลำตัวยาวเนาะ ลำตัวยาวด้วยครับด้วยเอาไปอัดหญ้าเขาครับอาจจะโค้งๆ เอาถือว่าบ่เป็นหยังเด้อ สมบูรณ์สมบูรณ์เอา60,000เด้อครับเด้อแข้งขาบ่มีตำหนิเนาะ
พวกนั้นก็แม่นครับ
ไม่มีตำหนิเลยโคมนี่ก็แม่นบ่นี่ เท่าไหร่โคมนี่
มาครับ
55,000ได้ครับอันนี้เป็นลูกตัวเมียบ่
ตัวผู้คือกันครับ
โอ้คือหมานตัวผู้แต่มือนี่
ตัว
เป็นลูกไส้เลยครับเป็นลูกแรกคือกัน
ยก พ่อเขาเจ้ามาฮะ
เป็นลูกแรกคือกัน
ลูกแรก
เป็นลูกแรกได้สีแดงครับแม่นี่เป็นแม่ลูกแรกที่ว่าสมบูรณ์เด้อเครื่องดำๆหางยาวเด้อครับ สีแดงเลยครับแม่เพิ่นเด้อ เอาสีแดงเลยสีแดงอีหลีครับนี่เด้อแดงแบบ
ลูกแรกลูกแรก
แสบตาไปเลย เป็นงัวลูกแรกเนาะท้องว่างเนาะลูกยังน้อยอยู่
ลูกยังหน่อยลูกก็ได้
ลูกน้อยเป็นลูกไส้เด้อ
ถึงเดือนครับ
เป็นลูกไส้เนาะ อันนี้เป็นลูกผู้ใดเนี่ย
ลูกนี่ยังล่ะ
โคมตัวลือหลอดโอ้
หลอดแล้วครับ
หลอดได้นี่หลอดได้นี่เพิ่งหน้าตาสิเป็นหลอดนี่
ก็นี่ยังล่ะเขา ลืมซื้อมัน
เอาเป็นลูกหลอดเนาะ
ครับ
55,000เนาะ
ครับผม
เอา55,000เด้อตัวใดอีกครับบัดนี้
พูดนี่ไงสุดท้ายหรอ
โอ้บอ ใหญ่เลยผมยานเสียงเพลงเลยผมอยากดอก
ส่วน
คันแม่นออกบ่ได้ก็สิตัดออก แต่มันดังแห้งอะนะ โอ้นี่แม่ใหญ่นี่บ่ เพิ่นได้ลูกเจ้าตัวแม่นี่
ลูกตัวนึง
ลูกเดียวแยกไปแล้วเพิ่นคือสมบูรณ์คักแท้
แยกแล้วแยก
สมบูรณ์คักแท้แม่นี่แม่ เปิดจักบาทครับแม่นี่
60,000
ใหญ่หนาเลย60,000เนาะสูง160เพื่อน
160ขึ้นนี่หรอกครับ
160เนาะหนาเด้อครับเด้อแม่นี่หนาเด้อ เป็นแม่ลูกเดียวเด้อครับแยกลูกไปแล้วเด้อหนาครับหนาถือว่าหนามากเลย ทางท้องใหญ่เลยหนาครับถือว่าความหนาได้เด้อหูยาวเสมอปากเด้อครับเด้อ เอาแข้งขาบ่มีตำหนิแม่นี่เด้อทางข้อสวยเด้อลึงได้
บ่มีครับบ่มี ยังห้องโลกอยู่เลยเขาต้องแยกลงไป
โอ้เพิ่นขึ้นฮอลูกเพิ่น
ครับ
แยกลูกไปเพิ่นขึ้นฮอลูกเพิ่นเด้อครับเด้อ อาจจะตื่นกล้องผมจักหน่อยเด้อ
เยอะดีหลายเยอะเยอะเยอะ เยอะเยอะ
เอาบรรทายเพิ่นนี่ ทึบเครื่องดำๆโค่นหางไง เอาถือว่าสมบูรณ์เด้อแม่ยังลูกเด้อ
เยอะดีหลายเยอะเยอะ
เปิดไว้ที่
60,000ครับ
60,000ถ้วนนะครับเด้อ เอาแม่นี่60,000ถ้วนนะครับเด้อเอาถือว่าสมบูรณ์ละ เอาง่ายๆเด้อ
ทุกอย่าง
60,000ถ้วนนะครับเด้อ เอา หมดบ่
ว่าอะไรครับ
เอาเบอร์อยู่ใต้คลิปเด้อครับเด้อของ พ่อใหญ่กาพ่อใหญ่จันนี่แหละเอาเบอร์อยู่ใต้คลิปเด้อ พ่อใหญ่กาแค่รับทรัพย์อยู่นี่พ่อใหญ่จันน่ะนี่ <laughs> จากบ้าน
คำปักหนาม
คำพักหนาม อำเภอหนองแหนเด้อ
ตำบล
โอ้ตำบลหนองแหนอำเภอกุดชุม จังหวัดยโสธรเด้อ เอาผมสิไปก่อน เอาปิดท้ายตลาดเด้อแม่สวยๆ นะครับปิดท้ายตลาดแม่สวยๆแดงๆใหญ่ๆนี่แหละครับเปิดไว้เท่าไหร่ครับ
เปิดไว้62,000ครับ
62,000นะครับเนาะ62,000เด้อเพิ่นได้แม่ลูกเดียววะ
แม่
หรือแม่
คนนั้นได้ลูกมาแรกครับ
โอ้ลูกแล้ว
สมโตไว้3 เดือนแล้วครับ
เป็นแม่สาว
ครับแม่สาวสมเสื่องโต
ท้องแรกผสมโค้มโตเนาะ
ท้องแรกครับ ครับ
เป็นแม่สาวท้องแรกผสมเที่ยแรกเนาะจักเดือนแล้วครับ
ครับค่าสม2,000ค่าว่า3 เดือนกว่าครับ
3 เดือนกว่าโอ้3 เดือนกว่าที่ว่าตัวท้องได้
ครับผม
แสดงว่าท้องแล้วนะเอาแม่สาวท้องแรกบอกเลยเด้อ
ท้องแล้วครับ ครับ ครับครับ
อ๋อ เปิดเพิ่นว่าเท่าไหร่ก่อนครับ
62,000ครับ
62,000เนาะสูงตัวไหนครับแม่นี่
สูงประมาณ140บวกครับ
140บวกเนาะหนาเนาะ
ครับผมมึน
เอาถือว่าหนาเด้อหนาร่างตัวดี
ประกันทุกอย่างครับ
ประกันแข้งขาดีประกันทุกอย่าง
ครับผม
เชื่องพร้อม
ครับผม
นะครับนี่เด้อหูสั่นๆเด้อครับเด้อ เอาถือว่า
มั่นครับ มั่นเรียบร้อยมั่นสายไหม
บามันเลือดร้อย
ไงวาง
สายไม้แข้งขาดีเด้อครับเด้อเอาสีดีครับสีแดงเด้อ
เล็บกับน้ำ
สีแดงหนาครับแม่นี่ได้ความหนาเด้อเป็นแม่สาวท้องแรกครับแข้งขาดีเด้อ
นมกับซีนมครับ
บ่มีตำหนิเด้อเอา
ครับ
นมสีหัว เอาเบิ่งก็ได้ครับแม่สาว ที่เบิ่งยากจังหน่อยล่ะนมเพิ่นน้อยๆอยู่ <laughs> ท่านมีผู้ใดดึง
ครับผม
เอาถือว่าสมบูรณ์เด้อเอาแผ่นหลัง
ครับครับ
ไงครับหนาแม่นี่เด้อโค่นหางไงเครื่องดำเด้อหางเงาสมบูรณ์ครับบรรทายม้วนลึงครึงเอาแม่สาวทองแรก3 เดือน นะครับถือว่าตรวจท้องได้แล้วเด้อเอาเปิดไว้62,000นะครับเนาะ
ย้ายมาพี่ครับบัดย้ายมาตัวนี้
62,000เนาะ
ครับผม
62,000นะครับแม่นี่เด้อ
ย้ายมาตัวนี้บัด
เอาบัดนี้มาเบิ่งตัวนี้อีก
ตัวนี้ผสมกาเลส68เทพนี่หรือว่าอะไรนี่ตัวนี้7 เดือนครับ
เปิดเท่าไหร่ครับเปิดเท่าไหร่แม่นี่
เปิดไว้74,000ครับ
74,000เนาะ
นี่ครับ
โอ้ผสม
นี่ สมวันที่10 ธันวาออกวันที่25 กันยา
โอ้กาเล็ดที่68เนาะท่านว่า
7 เดือนแล้วครับ
7 เดือนแล้ว
ครับนี่ครับ
8 9 เทป68เด้อเอารับประกันเลย
CF68
รับประกันแล้วประมาณ
รับประกัน 1,000,000%
7 เดือน
7 เดือนปลายๆนี่แหละครับ
7 เดือน18แล้วเนาะ
ครับผม
เอาท้องที่เท่าไหร่ครับนี่
ท้องตัวที่สองครับ
โอ้ตัวที่สองเลยครับแม่เนี่ยเด้อเอาเชฟ68ในท้องเพิ่น
ครับผม
18 เดือนแล้วล่ะ
40 บวกครับ
140 บวกเนาะ
ความสูงครับ
ความสูง140 บวก ถือว่า ประกันท้องเลยสิออกแล้ว
ครับผม
ใกล้สิออกแล้ว
ประกันครับ
เอา หางโค้นหางใหญ่เด้อครับเด้อหางยาวแข้งขาบ่มีตำหนิลำตัวหนากันครับแม่นี่เด้อหัวโล้นบ่ บ่โล้นเนาะ
มันเป็นตู้บ่แม่นโล้นธรรมชาติครับมันเป็นตู้เขาเอิ้น
เป็นตู้เนาะ
ครับ บ่แม่นโล้นแท้เด้
บ่แม่นโล้นแท้เนาะ
ตู้เขาเอิ้น
ตู้
ครับ
แม่โล้นตู้
แม่โล้นตู้เขาว่าบ่แม่โล้นซ่า
<laughs> บ่แม่โล้นซ่า เอาถือว่าสมบูรณ์แล้วครับเด้ออ่างทองใหญ่เด้อหนาครับได้ความหนา
แม่โล้น
นะครับถือว่า
แม่โล้นตู้
สมบูรณ์อยู่นี่โค่นหางใหญ่เครื่องดำเด้อหางเงา นะครับเอาใกล้ที่คลอดแล้วล่ะครับเด้อ7 เดือน8 เดือนแล้วเอาอีกบ่โดนก็คลอด
เบิ่งเลยครับเบิ่งเลย
เพิ่นกำหนดคลอดเดือนเท่าไหร่ก็กันยา
กันยาที่25ครับ
กันยา25กันยาเมื่อนี้กรกฎาสิงหากันยาเอาอีก2 เดือนกลัวๆเด้อ เอาพี่น้องได้กินน้องแล้ว
ถูกต้อง 25 กันยา
ได้กินน้องอีก2 เดือนกลัวๆเด้อเอาถือว่าสมบูรณ์ครับแม่นี่เด้อ
ครับผม
เอาหนาเลี้ยงหนาเลี้ยงเด้อครับเชื่องกับเชื่องเนาะแข้งขาดีบ่มีตำหนิเด้อของพ่อเพิ่นเด้อ
ครับ ประกันครับ
ประกันตำหนิเด้อ
ประกันทุกอย่าง
ประกันทุกอย่าง ประกันท้อง
ครับผม
ประกันแข้งขา
ครับผม
ทุกอย่างเลย
ทุกอย่างประกันทุกอย่างเลยทั้งหมดประกัน
เอา เปิดไว้ที่
74,000ครับ
74,000ต่อรองได้
ต่อรองได้ครับ
ต่อรองได้74,000เด้อ มีแต่ตัวสมบูรณ์เลยของพ่อเพิ่นเด้อ เอาสองแม่นี่แหละครับท้องทั้งสองเด้อขอเบอร์โทรนะครับบัตร
ครับ 084
084
961
961
8419
8419นะครับเนาะ
ครับ
พ่ออย่างนะครับ
จันพันล้านครับ
พ่อจันพันล้าน
ครับผม
น้ำตัวคุณบอกครับพันล้านนี่
ถูกต้องครับ
<laughs> แม่ได้เรียนบอกครับ
ครับผม
โอ้จันพันล้านเนาะครับพ่ออยู่บ้านอย่างครับ
ครับผม อยู่บ้านคำบางหนามตำบลหนองแหนอำเภอกุดชุมจัง้หวัดยโสธรครับ
โอ บ้านคำผักหนามตำบลหนองแหนอำเภอกุดชุมจังหวัดยโสธร
หมู่ที่ 8
เอาพ่อแหละครับพ่อต้องบอกกันเลยน้ำพญายกา
ครับผม
โอ้หลายครับคุณ
พระกาอยู่หมู่4หมู่ 10มัน3 หมู่ครับ
อยู่กุดชุมนี่หลาย หลายครับผมทายของกุดชุมหลายครับพวกน้องเอวน้องฟ้าแม่นว่าจากให้หมด
บ้านผม ครับ
หลายครับโอ้ยขอบคุณหลายครับวันนี้เด้อ
ครับครับโอเคครับผมขอบคุณครับ
เอาปิดท้ายตลาดให้ปิดท้ายตลาดให้เด้อ
ติดต่อต่อรองได้ครับราคาคุยกันได้
อ๋อต่อรองได้เนาะ ผมถามนี่พ่อการไปส่งนี่เป็นไง
ไปส่งเดี๋ยวนี้เขา18 บาทแต่กี้15 บาท
ตามกิโลเนาะแต่ว่าถ้าใกล้ก็ฟรีอยู่
ครับผม ฟรีกันใกล้ๆ
ให้ใกล้ฟรีเนาะ
ครับผม
กันไกลก็ว่าตามกิโลเนาะ
ต่างจังหวัดเท่ากับเป็นกิโลครับ
เพราะว่าน้ำมันแพงเนี่ยเนาะเอาเห็นใจเห็นใจครับเอาทั้งสองฝ่าย
ถูกต้องครับ ไปส่งหอดหมองหอดบอนคือเอาครับอยู่ไกลไปได้กันส่งทั่วประเทศไทยครับ
ไปส่งฮอด หมอฮอด ทั่วประเทศไทย
ครับผม
ฮอดหมอฮอดบอลถ้าไกลแน่ก็จังว่ากันเนาะซอยค่าน้ำมันแน่
ครับ ครับผมจะคุยกัน ราคาคุยกันครับ
มันน้ำมันแพงอะโอ้เป็นธรรมดาครับเห็นใจทั้งสองฝ่ายเนาะ
ครับ ครับผม
เอาขอบคุณหลายพอเด้อ
ครับโอเคขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณหลายครับครับครับสวัสดีครับ ตลาดไหว้พอดีครับอำเภอหนองพอกมื้อนี้ นะครับผมจะอยู่ต้นตลาดเลือกนะครับพี่น้องเบิ่งแล้วนะครับเด้อ นะครับถ้า ถึกอกถึกใจยังไงนะครับก็จะลืมนะครับเด้อ กดติดตามนะครับกดกระดิ่งนะครับกดไลค์กดแชร์ ให้นำเลยนะครับ ขอกำลังใจจากพี่จากน้องทุกทุกท่านครับ ขอบคุณพี่น้องทุกทุกท่านครับ สวัสดีครับ